สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม มื้อนี้อ่า มีงานอยู่ที่สารคามนะครับ อยู่ใกล้ๆอ่าสำนักงานนะครับผมประมาณสิบกว่าโลนี่แหละครับผม มื้อคืนจากที่เราว่างงานมื้อหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ สิพามาเบิ่งบรรยากาศ เวทีนะครับกำลังติดตั้งนะครับผม เวทีกำลังติดตั้งนะครับ เวทีกำลังติดตั้งเด้อพี่น้อง กำลังติดตั้งนะครับผม ร้อนครับพี่น้อง แดดร้อนบักคักนะครับผม แดดร้อนมากนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีนะครับกำลังติดตั้งนะครับผม
บ่บอกเดี๋ยวบ่กดติดตามให้
นี่นะครับกำลังติดตั้งนะครับ กำลังติดตั้งเวทีนะครับแต่ละแผนกนะครับผมติดตั้ง นี่แหละครับบรรยากาศยามเว็นของคอนวอยนะครับผม คอนวอยก็จะตั้งติดตั้งตอนกลางวันนะครับตอนกลางคืนก็จะเป็นหน้าที่ของแดนเซอร์หมอลำนักร้อง นักดนตรีนะครับผม กำลังติดตั้งนะครับ บรรยากาศนะครับผม อันนี้คือบรรยากาศเอ่อหน้าเวที อยู่งานนะครับ อยู่สารคามแล้วนะครับกำลังติดตั้งเวทีอาจจะเล็กลงนะครับผมมื้อนี้เวทีน้อยนะครับผมเพราะว่า สถานที่ สถานที่แคบครับพี่น้องได้ตัด ได้ตัดเวทีออกสองขานะครับผมได้ตัดเวทีออกสองขานะครับมื้อนี้ นี่แหละครับการทำงาน ขอกำลังใจให้คอนวอยด้วยนะครับ ขอกำลังใจให้คอนวอยเด้อพี่น้อง เฮ็ดงานสู้แดดสู้ฝนนะครับผม หลังจากเจอฝนมาสองสามมื้อนะครับพี่น้อง หลังจากเจอฝนมาสองสามมื้อนะครับผม นี่นะครับ แล้ววันนี้ นี่นะครับ แล้วก็ อันนี้ของเครื่องเสียง เครื่องเสียงกำลังเฮ็ดงานนะครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่า ชุดแต่ละคนมันเปียกนะครับ มันถูกฝนนะครับผม อันนี้คือบรรยากาศใต้เวทีนะครับ อันนี้คือบรรยากาศใต้เวทีนะครับ ตากชุดครับพี่น้อง ชุด ชุดมันถูกน้ำนะครับผม ตากชุดทุกชุดเลยนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศนะครับผม นี่นะครับ อันนี้คือบรรยากาศใต้เวทีนะครับผม บรรยากาศหน้าเวทีของคอนวอยกำลังเฮ็ดงานกันนะครับผม กำลังทำงานนะครับ ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ให้กำลังใจคอนวอยนะครับ ให้กำลังใจคอนวอยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม ต่อไปแล้วนะครับผม